พอไปถึงพรหมโลกแล้วเนี่ยเมื่อหมดบุญก็ยังต้องมา เวียนว่ายตายเกิดอีก บุญอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าวิวัฏบุญ คือบุญที่ จะพาเราออกจากวัฏสงสารหรือออกจากทุกข์ บางคนท่านเรียกว่า vipassana บุญ ครูบาอาจารย์บางท่านเรียกว่ายอดของบุญเลย หรือว่าสุดยอดของบุญ ฉะนั้นบุญในลักษณะอย่างนี้ น้อยคนที่จะมีโอกาส นะน้อยคนที่จะมีโอกาสได้ทำ ส่วนใหญ่ก็จะให้ทานรักษาศีลกันบ้าง แต่พอมาถึงขั้น สมถะภาวนาเนี่ยก็ยากทำใจให้สงบก็ยากอยู่ แต่มาถึงขั้น vipassana กรรมฐานยิ่งยาก ยากเพราะอะไรเพราะบางคนไม่ยอมรับความจริง นะไม่ยอมรับความจริง พอมานั่งแล้วเมื่อยพอมานั่งแล้วปวดพอมานั่งแล้วคิดพอมานั่งแล้วฟุ้งซ่าน พอมาเห็นของจริงแล้วก็ เรียกว่ากลัวตัวเองนะก็เลยคิดไปเองโอ้ทำไม่ได้แล้ว นั่งแล้วปวด นั่งแล้วทรมานเหลือเกินบางคนบอกว่าโอ้โหนั่งแล้วฟุ้งซ่าน ไอ้เรื่องฟุ้งซ่านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่บาปหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรต่างๆบางคนคิดอย่างนั้นคิดว่าตัวเองไม่เหมาะแล้วอย่างนี้เป็นต้น หรือบางคนก็คิดไปโน่นว่านั่งแล้วไม่เห็นอะไร นอกจากความทุกข์เท่านั้นเอง แต่ถ้าไปดู คำพูดของพระอรหันต์ ท่านกลับบอกว่า ทุกข์นั่นแลเกิดขึ้น ทุกข์นั่นแลตั้งอยู่ ทุกข์นั่นแลดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ นะ อันนี้ พระอรหันต์ท่านรู้จริงเห็นจริง นะนั่นคือเส้นทาง ของวิวัฏฏะ นะผู้ที่ไปสู่ตรงนั้นก็เห็นตามความเป็นจริงเห็นว่าโอ้ทุกข์มันเกิด มันก็ดับ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่ฉะนั้นถ้าเราไม่เห็นอย่างนี้ก็ยาก นะ หรือว่าเห็นแล้วพยายามจะกลบเกลื่อน นะ ด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจไม่เท่าทัน นะกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะยิ่งทำให้เราทุกข์ นะฉะนั้นเส้นทางนี้เนี่ย บางคน จึงรู้สึกว่ามันยาก นะมันยากเพราะว่า มันเป็น อะไรที่เราปฏิเสธ นะเพราะในชีวิตประจำวันบางคนเนี่ย มีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ก็พยายามจะ เปลี่ยนอารมณ์ นะเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกหรือหลอกตัวเอง เพื่อให้ลืมความทุกข์ นะลืมความทุกข์ เพราะอะไรเพราะว่า ไม่อยากได้ยินไม่อยากได้เห็นไม่อยาก รับรู้ความรู้สึกเหล่านี้ ดังนั้นก็เลยเหมือนกับว่า พยายามจะหลอก เอาไว้ นะหลอกไว้เรื่อยๆจนกลายเป็นความเคยชิน นะพอกลายเป็นความเคยชินปุ๊บ ก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่ไม่ใช่ นะนี่ไม่ใช่ทั้งๆที่สิ่งนั้นนะเป็นของจริง นะสังเกตสิ ผู้ที่บรรลุธรรมเพราะ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะก็เห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตาเห็นพระไตรลักษณ์ นะไม่ได้เห็นไม่ได้เหาะเหินเดินอากาศนะไม่ได้เห็นโน่นเห็นนี่นะ อันนั้นเป็นอีกคนละอย่างกัน ท่านถึงบอกว่า บางครั้ง สิ่งเหล่านั้นทำให้ดูเหมือนกับวิเศษ แต่สิ่งเหล่านั้น อาจจะไม่ได้ทำให้คนสิ้นกิเลสก็ได้ แต่สิ่งที่เราประพฤติอยู่ปฏิบัติอยู่ ในความรู้สึกของเราอาจจะไม่วิเศษ เหมือนกับที่เขามา บอกมาเล่าให้ฟังแต่สิ่งนี้ เป็นเหตุทำให้เราสิ้นกิเลส บางคนก็กลัวการหมดกิเลสหรือสิ้นกิเลส รอให้หมดก่อนนะหมดก่อนแล้วจะรู้สึกว่ามันเป็นยังไง นะบางคนกลัวว่าโอ้พอสิ้นกิเลสแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะนึกไม่ออก นะต้องให้มันถึงก่อน นะไม่ต้องกลัวว่ามันจะแห้งแล้งนะเหมือนบางคนไม่อยากไปหรอกนิพพานว่างั้นเอาไว้ก่อน เพราะอย่างโน่นอย่างนี้อยู่ นะ ฉะนั้นยังห่วงนั่นห่วงนี่อยู่นิพพานไว้ทีหลัง นะบางคนยังอยากนั่น แต่จริงๆแล้วนิพพาน นะมันอาจจะดีกว่า ที่เราคิดเอาไว้ก็ได้ นะ แค่โลภโกรธหลงมันไม่กวนชั่วขณะหนึ่ง ไม่ว่าเราทำเราพูดเราคิดเนี่ยยังรู้สึกดีเลย แล้วนิพพานจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีไปได้ยังไง นะเป็นสิ่งที่แห้งแล้งไปได้ยังไง นะมันอยู่เหนือความคาดหวังของเราฉะนั้น สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยพอเทียบเคียง นะให้เราเข้าใจว่าทิศทางที่ไปเนี่ย มันไม่ได้ให้แห้งแล้ง นะมันไม่ได้แห้งแล้งอย่างที่เราเข้าใจ อันนั้นมันเป็นเพียงความรู้สึก ของคนบางคนเท่านั้นเอง